ทุกคน มื้อนี้ข้อยโชว์ให้ทุกคนเบิ่งนะคะว่าข้อยเฮ็ดแยมลิงงอนหมากแดงน่ะ ได้จักป๋องแล้วนะคะ มื้อนี้ได้สาม มื้อวานก็ได้สาม ก็เป็นหกนะคะทุกคน นั่นแหละ แต่ว่าข้อยบ่ได้ให้เบิ่งตอนที่ข้อยทำนะคะ นั่นแหละค่ะ เหลือที่เอามาถังหนึ่งนะคะ เอาไปส่งลูกค้ากล่องหนึ่งนะคะ นั่นแหละ เพิ่นสั่งอีก 50 ลิตร 50 ลิตร มันเป็นจักกล่องทุกคน 15 16 กล่องพุ้นนะคะ แต่ว่าข้อยวิน <laughs> ทุกคน ตอนนี้น่ะ จะบ่าย 2 แล้วนะคะ ข้อยน่ะบ่สำบายตั้งแต่วันอาทิตย์นู่นนะคะทุกคน หลังจากที่กลับจากที่ไปเอิ้นหลานไปเบิ่งงานกับพ่อใหญ่ฝรั่งนั่นแหละค่ะ กลับมาข้อยก็มาเลือกหมากแดงนี่แหละค่ะทุกคน แล้วการเลือกหมากแดงนี่นะ ผู้เพิ่นเคยเฮ็ดเพิ่นก็ว่าเฮ็ดง่ายนะคะ แต่ว่าข้อยก็เคยเฮ็ดอยู่ แต่ว่าข้อยเก็บมาแต่ก่อน ข้อยเก็บมาแค่เอามาเฮ็ดแยมกินซื่อๆนะคะ ข้อยบ่ได้เก็บมาหลายแล้วบ่ได้เฮ็ดขายนะคะทุกคน นั่นแหละ ข้อยขายตั้งแต่บลูเบอร์รี่ แล้วทีนี้พอเก็บมาหลายๆ แล้วข้อยทำความสะอาด ข้อยตาลาย ข้อยวินนะคะ ข้อยสิทำความสะอาดคือทำความสะอาดบลูเบอร์รี่นั่นแหม <laughs> มันเลยใช้เวลานาน เพราะว่ามันหน่วยน้อยนะคะทุกคน นั่นแหละ แล้วทีนี้เมื่อวานนี้ก็มาทำความสะอาด 6 ชั่วโมงยังค่อยได้กล่องหนึ่งนะคะ ข้อยจนว่าวินหัวสิฮากสิทนจนฮากแตกเลยนะคะ นั่นแหละ แล้วก็ไข้ขึ้นยามแลงเลย ก็เมื่อวานก็บ่ได้ทำคลิป แล้วมื้อนี้ก็ตอนแรกว่าจะบ่ทำนั่นแหละ พอดีก็เลยคิดว่าอยากมาทักทาย FC นะคะ ก็เลยมาเว้าให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าบ่สำบายมาสองมื้อ มื้อนี้มื้อที่สามนะคะ นั่นแหละ ที่ข้อยเฮ็ดแยมน่ะ ที่บ่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอก็เพราะว่ามันเฮ็ดง่ายๆ คือจั่งแยมสตรอเบอรี่ คือจั่งแยมบลูเบอรี่ทั่วๆ ไปนั่นแหละค่ะ มื้อนี้พ่อใหญ่ฝรั่งก็ไปเฮ็ดงานอยู่ใกล้ๆ นี่แหละค่ะ อยู่ในโทโซด อำเภอน้อยๆ นี่แหละค่ะ ทุกคน ดอกบานชื่นข้อยน่ะ สดใส สดใส ยามมื้อเว็นค่ะทุกคน ละสะออน เบิ่งดอกบานชื่นดูค่ะทุกคน สีส้ม สดใสค่ะ กับสีเหลืองนั่นนะคะ เบิ่งดูค่ะ นะคะ ดอกป๊อปปี้ก็ร่วงโรยจะหมดแล้วนะคะ ดอกบานชื่นก็ขึ้นมาแทน เนี่ยค่ะ เบิ่งดู สีเหลือง สีส้มนั่นนะคะทุกคน สวยๆ พ่อใหญ่ฝรั่งก็บอกข่อยว่าคันเธอบ่สำบาย เธอก็ต้อง ลางานว่าซั่นเธอสิใช้ semester บ่ได้ เพราะว่าเธอจะต้อง save semester คันเธอป่วยเธอต้องเฮ็ดแบบใบลางานว่าซั่นค่ะทุกคน แต่ว่าข่อยได้บอก เพิ่นแล้วว่าข่อย semester 2 อาทิตย์นะคะข่อยก็เลยบ่อยากเขียนใบลางาน นะคะ นั่นแหละก็สร้างมันเถาะ บ่เป็นหยังดอก ต้นมะเขือเทศสูงสูงค่ะทุกคนเป็นเครือ นะคะสิได้กินย้อนอยู่ เบิ่งค่ะทุกคนพุ่นน่ะ เป็นมะเขือเทศ เชอรี่นะคะ อันนี้เขาเอิ้นมะเขือเทศเชอรี่ นะคะก็เห็นพ่อใหญ่เราเก็บไป4-5หน่วยนะคะทุกคนนี่แหละกำลังจะ สุกนะคะ อันรุ่นใหญ่ๆก็มีค่ะทุกคนนั่น นะคะ เขือเทศใหญ่ มาเบิ่งหมักแตง หมักแตงข่อยรู้แล้วค่ะทุกคนว่ามันเป็นหยังจังค่อยบ่ใหญ่ มันเป็นหยังค่อยบ่ยาว มันเป็นหมักแตงพันธุ์สั้นนะคะพันธุ์น้อย นี่เขาจะเอาไปกินเลยเนี่ย นั่นแหละ พอแซ่บๆเนี่ยค่ะทุกคนสิยำกรอบๆดีๆเนี่ย ทุกคนเบิ่งอัน หมักพริกหยวก ปาปริก้านะคะ ปาปริก้าก็เป็นหมากอยู่เด้เนี่ยสิได้กินอยู่เด้นี่ค่ะทุกคนเนี่ย เบิ่ง พริกเนี่ยเบิ่งคุณน่ะดอกอันน่ะ นะคะ นี่ต้น สองไหนสองหน่วย นะคะมันก็ เบิด ยามแล้ววายแล้วนะคะ โอ้ย แครอทข่อยกับหัวใหญ่ใหญ่ค่ะทุกคน นั่นแหละแล้วถั่วก็แก่เบิดแล้วนะคะ ข่อยก็จะปล่อยให้มันแห้งแล้วก็เอาไนไว้นะคะ ก็นะคะยังเหลืออยู่ หลายอยู่นะคะ พุ่นละทั้งพุ่นละ แปลงผักข่อยก็เป็นมะล้างแล้วค่ะ ปล่อยให้มันแก่เลยบาดเนี่ย อันนี้ก็คือหัวบีทรูนะคะทุกคน แต่ว่ายังบ่ทันได้เอาไปกินดอก ไม่ได้เอาไปจากเทื่อนะคะ เบิ่งดูค่ะทุกคน ดอกผักชีลาวบ้านเฮาล่ะค่ะ งามบ่คะ <laughs> มื้อนี้แดดดีดีนะคะ 25-26 องศาทุกวันเลยนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็เว้าเรื่องการเก็บหมากไม้ผลไม้ป่าขายนี่แหละค่ะ น้องที่ข้อยรู้จักนะคะทุกคน ช่วงนี้แกก็กำลังเก็บหมากแดงนี่แหละค่ะ เขาเก็บเก่งอะค่ะ คือแกน่ะก็จะไปอยู่เมืองไทย 6 เดือน แล้วก็อยู่สวีเดน 6 เดือน ก็จะมาเฉพาะหน้าร้อนมาเก็บหมากไม้ขายนะคะทุกคน ตอนนี้น่ะ ตอนบลูเบอร์รี่น่ะ แกได้ 500 กล่องค่ะทุกคน <laughs> ได้หลายคักได้หลายแน่ 500 กล่อง แกขายน่ะกล่องละ 130 นะคะ แต่ว่ามีอีกคนหนึ่งนะคะที่ขายกล่องละ 150 นะคะ แต่ว่าคนนี้น้องคนนี้น่ะขายกล่องละ 130 เพราะว่าข้อยน่ะเพิ่งถามเขามื้อที่ข้อยไปเมื่อวันอาทิตย์ล่ะค่ะ ที่ไปกับพ่อใหญ่แล้วมาพ้อแกอยู่ ไปซื้อของพ้อกันนะคะ ข้อยก็เลยถาม แล้วตอนนี้นะแกก็เก็บหมากแดงขาย ตอนนี้ก็ได้ใกล้จะพอ 100 กล่องแล้วค่ะทุกคน <laughs> เบิ่งดูล่ะ ขนาดหมากแดงยังบ่ทันได้แดงดีนะคะทุกคน ก็เก็บได้ขนาดนั้น นั่นแหละ แต่ว่าข้อยน่ะบ่สู้เลยค่ะ หมากแดงนี่ ข้อยทำความสะอาดบ่เก่งอะค่ะ แต่น้องเจิมก็บอกวิธีการทำความสะอาดอยู่นะคะทุกคน เขาบ่ให้ทำความสะอาดคือจั่งบลูเบอร์รี่นะคะ เขาให้เอาวางไว้โต๊ะแล้วก็เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ บ่ต้องเอาขวานออกว่าซั่นค่ะ แต่ว่าข้อยน่ะเอาขวานออก มันเลยต้องใช้เวลานาน เพราะหมากแดงน่ะมันหน่วยน้อยกว่าบลูเบอร์รี่นะคะ นั่นแหละ แต่ว่าบางอันก็ใหญ่ บางอันก็น้อยนะคะทุกคน แต่บลูเบอร์รี่น่ะมันจะหน่วยใหญ่ แล้วก็เราก็ทำความสะอาดเอาขวานออกนะคะ นั่นแหละ สำหรับคนที่เก็บไวๆ เก็บเก่งๆ ทำความสะอาดไวๆ แบบนี้นะคะ เขาก็ทำเงินได้ปีหนึ่งนะ 3-4 แสนบาท เป็นเงินไทยเลยล่ะค่ะ จั่งน้องคนที่ข้อยคุยด้วยนี่ เขาก็ได้ทุกปีนะคะทุกคน นั่นแหละ เพราะว่าเขาเก่งนะคะ ข้อยก็เป็นมือสมัครเล่นซื่อๆ นะคะ บ่ค่อยเก่ง คือเป็นคนช้านะคะทุกคน เฮ็ดอิหยังก็ช้าไปซุอย่างนะคะ นั่นแหละ แต่ว่าได้แค่นี้ข้อยก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะทุกคน นั่นแหละ มื้อใดเฮาบ่อยากไปเฮาก็บ่ไป มื้อใดเฮาคร้านเฮาก็บ่ไปจั่งซี้นะคะ เพราะว่าเฮาก็มีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าคันได้มาตื่มกันมันก็ดีนะคะทุกคน มันก็รู้สึกภูมิใจว่าเฮาน่ะหารายได้พิเศษจากรายอื่นจั่งซี้นะคะทุกคน อันนี้เขาเอิ้นต้นอิหยังเนี่ย เบิ่งดอกมันเด้อ นั่นแหละ ใบคือจั่งอัน ใบอันนี้คือจั่งใบผักกะเดา เอ้ย บ่แม่น แม่นบ่ คือผักกะเดาบ่ แต่ว่าบ่แม่นดอกทุกคนเนี่ย นั่นแหละ เงียบดีดีค่ะ คันบ่มีเสียงรถนี่ก็หมายถึงเงียบดีคักขนาดเลย แต่ว่าเส้นทางนี้เดี๋ยวนี้นะเขาเที่ยวรถใหญ่รถหยังเที่ยวทางเส้นนี้นะคะ เพราะว่าคันอ้อมไปไกล คันอ้อมไปทางตรงมันก็จะไกลนะคะ อันนี้เป็นทางลัดนะคะทุกคน นั่นแหละ ค่ะ มีหลายท่านนะคะที่ถามเรื่องการซื้อหุ้น การเล่นหุ้นนะคะ ว่าซื้อนำธนาคารหรือซื้อแบบใดนะคะ ข้อยก็อยากที่จะบอกว่าให้ไปศึกษา แล้วก็ไปถามสามีนะคะ สำหรับคนที่อยู่ประเทศสวีเดนนะคะ หรือจะไปเสิร์ชว่าการเล่นหุ้นนะคะ ไปเสิร์ชใน Google นะคะ ว่าเฮาลงทุน อยากเล่นหุ้น เฮาจะลงทุนหม่องใดจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ มันจะขึ้นมา ข้อยน่ะบ่อยากที่จะแนะนำนะคะ เพราะว่าข้อยเพิ่งเรียนรู้ ข้อยน่ะเพิ่งเริ่มต้นนะคะ แล้วข้อยยังบ่ทันได้ประสบความสำเร็จ 100% นะคะ ตอนนี้น่ะเพิ่งเริ่มต้นได้ 3-4 เดือนนะคะทุกคน นั่นแหละ ข้อยก็เลยแบบว่ายังบ่อยากที่จะแนะนำว่าให้เล่นตัวนั้นตัวนี้ ข้อยจะบ่แนะนำนะคะ ค่าเทื่อ FC น่ะไปเล่นตามแล้วทีนี้เกิดขาดทุนขาดหยังซี้นะคะ ข้อยก็จะรู้สึกบ่ดีนะคะ ข้อยก็เลยอยากให้ไปศึกษาด้วยตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็มี FC จากอเมริกานะคะ ที่มาคอมเมนต์นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่บอกว่าข้อยน่ะอายุขนาดนี้แล้ว ข้อยหมายถึงข้อยนะคะ อายุ 54 แล้วนะ เฮายังมาเริ่มต้นอันนี้ยังบ่สายเกินไปจั่งซี้นะคะ ข้อยก็คิดว่าจะฝากเดือนละเล็กๆน้อยๆ เท่าที่ข้อยสามารถนะคะ เดือนละ 1,000 เดือนละ 500 ก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าเฮาจะไปฝากหลายๆ เฮาจะเอามาลงทุนหลายๆ ก็ความเสี่ยงมันก็หลายนะคะ นั่นแหละ เฮาจะต้องมีเงินสำรองไว้นะคะ แต่ว่าข้อยก็แค่เอามาลงทุนเพื่อหวังไว้ คนเฮาเฮ็ดอิหยังมันก็ต้องมีความหวังนะคะ ทุกคนนั่นแหละนะคะ นั่นแหละ ข้อยก็เลยอยากที่จะ ฝากเดือนละเล็กละน้อย ลงทุนเดือนละเล็กละน้อยนะคะ บ่แม่นว่ามีเท่าใดเอามาทุ่มมาทุ่มจั่งซี้นะคะ ค่าเทื่อมันลงสิ ค่าเทื่อหุ้นลงมันจะเฮ็ดให้เฮาน่ะ แบบว่าเวลาที่เฮาจำเป็นที่จะต้องใช้เงินจั่งซี้นะคะ เฮาก็บ่สามารถที่จะขายได้จั่งซี้นะคะทุกคน นั่นแหละนะคะ แต่ว่า FC ท่านนี้เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นลงทุนเล่นหุ้นอเมริกานะคะ หุ้นอเมริกาลูกชายข้อยก็เล่นนะคะทุกคน นั่นแหละ ก็เพิ่งจะเริ่มต้นคือกัน ก็เริ่มต้นมาประมาณ 3 เดือนนี่แหละ แต่ก่อนก็เล่นหุ้นไทย คือหุ้นไทยน่ะ ตอนนี้น่ะความน่าเชื่อถือมันก็คือว่าล่ะค่ะ เพราะว่าช่วง 2-3 เดือนที่แล้วน่ะ หุ้นไทยน่ะตกโหล ตกคักหลายนะคะทุกคน ก็เลยต้องปรับแผนใหม่ เปลี่ยนแผนใหม่มาหาหม่องลงทุนนะคะ นั่นแหละ ก็ช่วงนี้ก็คิดว่าหุ้นไทยน่ะอาจจะกระเตื้องขึ้นนะคะ เพราะว่าได้รัฐบาลใหม่ แต่ว่าก็บ่รู้ทิศทางว่าจะเป็นไปจั่งใดนะคะทุกคน นั่นล่ะค่ะ ก็ฟังเบิ่งนะคะ แต่สำหรับข้อยนะคะทุกคน ข้อยก็อยากให้ทุกคนน่ะไปศึกษาด้วยตัวเอง ที่ข้อยเอามาเว้ามาแชร์ เพราะว่าข้อยน่ะทำยูทูบนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าแต่ละมื้อแต่ละวันน่ะข้อยเฮ็ดอิหยังแหน่เท่านั้นนะคะ จะให้ข้อยน่ะชวนทุกคนมาลงทุนน่ะ ข้อยบ่ทำนะคะทุกคน เพราะว่าการลงทุนมันเป็นความเสี่ยงนะคะ เฮ็ดให้ถ้าเฮาเชิญชวนมาตรงนี้แล้วมันถ้าทุกคนมาเฮ็ดแล้วมันหุ้นลงอิหยังซี้น่ะ มันก็เป็นผลบ่ดีนะคะ แล้วข้อยก็บ่ขอ บ่ให้เอาตามนะคะ หมายความว่าบ่ต้องเฮ็ดตามข้อยนะคะ ให้ไปศึกษาเอาเอง ข้อยมาเว้าเรื่องชีวิตประจำวันให้ทุกคนฟังซื่อๆนะคะ ว่าข้อยเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อเท่านั้นนะคะทุกคน นั่นล่ะค่ะ มื้อนี้ก็เว้าหลายแล้วนะคะ เดี๋ยวข้อยก็จะไปทำความสะอาดลิงง่อนต่อนะคะ เหลือบ่หลายดอกค่ะ นั่นล่ะค่ะ นะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษา เทวดาคุ้มครอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย